วัตถุก้อนหนึ่งนะครับ เดิมอยู่นิ่งกับที่ ต่อมามีความเร่งคงที่ขนาด เอ หนึ่ง เป็นเวลา t วินาที จากนั้นมีความหน่วง เอ สอง เป็นเวลา ที เอ็กซ์ จนรถหยุดนิ่งนะครับ ถามว่า ที เอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรานะฮะเช่นเคยครับ เราต้องวาดภาพให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ภาพก็ไม่ได้ยากนะครับนะอย่าอย่าเพิ่งไปกลัวนะครับ เราค่อยๆวาดภาพไปนะครับ ก็เหมือนกับ วาดภาพตามคำบอกนะครับ บอกเล่าก็เป็นแบบนี้ ก็คือมีอยู่สองช่วงนะครับให้เป็นช่วง mark จุดเป็น A B มา C อย่างนี้ก็ได้นะครับ ช่วงแรกก็คือ หยุดนิ่งใช่ไหมครับหยุดนิ่งกับที่นะ แล้วก็เคลื่อนที่มาใช่ไหมครับ แล้วก็เบรกนะครับตรงตรงนี้เริ่มเบรกนะครับ หรือว่าชะลอนะ เอาเอาเป็นว่าเบรกแล้วกันนะ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วรถมันก็หยุดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะ ตอนแรกนะครับ เขาบอกว่า มีความเร่งนะครับ เอ หนึ่ง ส่วนตอนที่สองมีความหน่วงนะ เอ สอง นะครับ แต่อย่าไปเขียนตัวเลขลบลงไปนะครับ บางคนบอกว่าความหน่วงก็เลยเป็นลบนะฮะ เขียนลบลงไป แบบนั้นจะทำให้สับสนเฉยๆนะครับ เราจำเอาก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้เป็นความหน่วงนะนะครับ คราวนี้เป็นยังไงครับ ก็เวลานะครับ มาแทนเวลานะ ตัวนี้เริ่มต้นนะ t เท่ากับศูนย์วินาทีใช่ไหมครับ จนถึง ที บี เนี่ยนะ เท่ากับ t วินาทีเห็นไหมฮะ ก็คือเขาบอกมา t วินาที แต่ช่วงที่สองครับนะ เพื่อจะให้ดูเป็นช่วงที่สองนะ อันนี้เป็นไงครับ ใช้เวลาไป ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ถามว่า ที เอ็กซ์ มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็นสองช่วงครับ ช่วงแรกคือช่วง เอ บี ทำก่อนก็ได้นะครับ สมการที่ใช้ครับก็คือ v เท่ากับ u บวก a t นะครับ ความเร็วต้นครับ อยู่นิ่ง ความเร็วต้นเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ง่ายไหมแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วนะครับในช่วงนะครับ A มา B เนี่ยนะ พอมาถึง B ใช่ไหมครับ ก็มี V B นั่นเองนะครับ จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ความเร่งก็เป็น เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เวลาเป็น t เห็นไหมครับ เวลาเป็น t นะ เดี๋ยวครูจะวงให้ดูดีกว่า เวลา t เห็นไหมครับ คราวนี้เราได้แล้วล่ะว่าความเร็วปลายใช่ไหมครับ ของช่วง เอ บี นี่คือคือ v ที่ b ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ที คราวนี้ทำต่อนะครับ ในช่วง บี ซี ครับ ใช้สมการเดิมครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับอ่าอย่าอย่าไปขี้เกียจเขียนนะครับเราเขียนไปเรื่อยๆนี่นะครับเรายิ่งจำได้นะครับ คราวนี้มาดูนะครับความเร็วต้น ของช่วงที่สองก็คือความเร็วปลายของช่วงอะไรครับ ช่วงแรกก็คือ วี บี นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้น ความเร็วต้นก็คือ เอ หนึ่ง ที นะครับ บวกอะไรครับ เขาบอกว่าช่วงที่สองมีขนาดนะครับ ความหน่วงก็คือเป็นลบอะไรครับ เอ สอง T นี่เป็น T อะไรครับ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับช่วงเวลาที่สองเนี่ยจาก B ไป C เท่ากับ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับอ่าคงไม่งงนะ ค่อยๆทำไปอย่างนี้นะครับ คราวนี้ พอมาถึงจุด C เป็นไงครับ ความเร็วปลายใช่ไหม ความเร็วปลายเป็น ศูนย์ครับเห็นไหมเพราะว่ามันหยุดใช่ไหมครับ เหลือจากนั้นเราก็แค่ หาคำตอบแค่นั้นเองนะครับ เอาตัวนี้มาเป็นลบ เอ สอง อันนี้เป็น ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ จะได้เท่ากับอะไรครับ เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง ที นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ ช้อยนี่ตรงตามข้อไหนครับ ก็ตรงตามข้อนี้วงเลยนะครับได้เลย ข้อนี้ถูกแน่นอนนะครับ อันนี้นะจะพูดถึง อัน เจ้าตัวการเขียนโจทย์นิดหนึ่งนะครับปกติแล้วครูจะเขียนเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ครูมักจะเขียนเครื่องหมายเวกเตอร์ให้ใช่ไหม แต่บังเอิญเนี่ยวิดีโอนี้ลืมนะครับเขียนเครื่องหมายเวกเตอร์นะ มาเขียนตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นก็เป็นข้อเสียนะครับ ของโจทย์ปัญหาในเมืองไทยนะที่ส่วนใหญ่แล้วคนเขาก็ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องเวกเตอร์นะครับแต่ว่าจะมาสอนฟิสิกส์นะครับเป็นวิทยาที่มัน ให้ความสำคัญกับปริมาณใช่ไหมครับแบบต่างๆเวกเตอร์กับสเกลานี่ต่างกันนะครับ อ่าแต่ว่า เราก็ไม่ให้ความสำคัญเด็กก็เลยไม่ค่อยเรียนรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นครูก็จะพยายามจะเขียนเครื่องหมายเวกเตอร์ให้ ครบถ้วนนะครับอ่าโอเคนะ ต้องต้องพยายามฝึกเขียนด้วยนะครับฝึกเขียนเครื่องหมายเวกเตอร์ด้วยนะครับอ่าแล้วเราก็จะ เข้าใจฟิสิกส์อย่างลึกซึ้งนะครับตามความเป็นจริงนะครับนะอย่าเพื่ออย่าเรียนเอาเฉพาะเพื่อจะไปทำคะแนนสอบนะครับ เราต้องเรียนให้เราเนี่ยฮะ เก่งขึ้นพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ